สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับวันนี้ผมพามาเก็บสมุนไพรนะครับเป็นยาดียาแรงอีกชนิดหนึ่งเคยทำไปแล้ว2คลิปครับแต่ไม่นึกว่าจะเจอในป่าทามป่าริมแม่น้ำอะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยผมจะพาเก็บนะครับเก็บทั้งเปลือกทั้งลูกเขาเลยครับ คุณผู้ชมครับ สมุนไพรตัวนี้ก็คือต้นน้ำใจไคร่นะครับหรือว่าต้น หมากควยเสียก
มาค่อยเสียกครับ
หรือว่าภาษาใต้เรียกว่าหมากควายถอก นี่ครับไม่ได้ลามกนะเอาตามชื่อสมุนไพรเลย นี่ครับ
ถอกจริงๆครับ
นี่นะครับดูอันนี้คือลูกของเขาแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เอาไปแค่นิดเดียวพอ มันเริ่มร่วงหมดแล้วนะพี่ติ๊กเนาะ มาเรามาเก็บด้วยกัน เก็บลูกก่อนนะครับ แล้วค่อยเก็บเปลือก ลูกเอาเฉพาะแบบพอไป เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ
เฮ้ยร่วงหมดแล้ว
มันร่วงหมดแล้วเนาะ
ลูกสุกจะร่วงเร็วร่วง เต็มเลยนี่ ลูกมันร่วง
เก็บให้หน่อย เก็บให้หน่อย
นี่ร่วงหมดเลยเนี่ยไม่ใช่เลย
นี่พอเก็บได้อยู่เลย
นี่ร่วงหมดเลย อ๋อแต่เขาเอาเมล็ดมันไปแล้วแมลงคิดว่าแมลงกิน
ใช่
มีแต่เปลือก
มันกินได้นะครับ ลูกก็กินได้
อ๋อแสดงมันมีนกกินมีสัตว์กิน มีแต่เปลือกไม่มีเมล็ด แสดงมีนกกิน
นกกินไปแล้ว ได้ไม่เยอะนะ
แสดงนกกินมันถึงไม่เยอะ เพราะมีแต่เปลือกไม่มีเมล็ด
ลืมบอกไป เป็นยาบำรุงกำลังนะครับบำรุงกำหนัดท่านชายโดยเฉพาะเลยผู้หญิงก็กินได้นะเพิ่มกำลังได้ โดยใช้เปลือกของเขานะครับ นี่เปลือกตรงนี้แหละ เอาไปทำเป็นยา
ว่ายังไง
เป็นไงเล่า นี่ครับที่ถากไป ผมจะถากเป็นแผลๆนะครับไม่ถากยาวนะ นี่ครับ ที่เอาไปทำยา ไปแค่ซองเดียวพอนะครับไม่ได้เอาเยอะ นี่ครับคุณผู้ชม ใช้เปลือกของเขานี่แหละครับเอาไปต้ม แต่ก่อนต้มเอาไปล้างก่อนนะครับล้างเอาเศษเปลือกข้างนอกออกก่อน จะมีรสฝาดติดขมเล็กน้อย แต่ไม่ฝาดมากครับ กินได้ง่ายๆผมลองกินดูแล้ว คุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมพามาเก็บต้นน้ำใจไคร่หรือว่า หมากควยเสียกเปลือกหมากควยเสียกภาษาใต้เรียกว่าหมากควยถอกนะครับ กินได้ทั้งหมดเลยนะครับยอดอ่อนก็ไปกินเป็นยาได้แต่หลักๆเลยวันนี้เราเก็บไปขายนะครับก็ให้เรื่องบำรุงกำลังบำรุงกำหนัดนะครับบำรุงกำหนัดท่านชายนะครับไปตากแห้งทำความสะอาดก่อนแล้วก็เอาไปตากแห้งครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสมุนไพรทุกตัวจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆถ้าไม่มั่นใจก็ปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือว่าเภสัชกรไทยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับต้นน้ำใจไคร่ครับสวัสดีครับ